สวัสดีครับ อยู่กับพี่แคมเปอร์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปตีกอล์ฟครับ ซึ่งเป็นกอล์ฟคลิปที่สองแล้วนะครับ ผมจะไปแข่งกอล์ฟที่สนามอัลไพน์นะครับ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ ต้องขอบคุณลูกพี่ผมนะครับว่าจะเป็นพี่ก้อนะครับ พี่ตูนนะครับ แล้วก็พี่โอ๊คนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ให้เราได้มาร่วมก๊วนในครั้งนี้ครับ เป็นรายการแข่งขันกอล์ฟของวปอนะครับ จัดที่สนามอัลไพน์ครับ ซึ่งเป็นสนามที่สวยมากๆเลยนะครับ ผมดูใน YouTube ศึกษาก่อนมาตีในครั้งนี้ครับ ครับแล้วก็ตอนนี้เราไปขึ้นไปที่ไหนนะพี่ ไปที่
คลับเฮาส์ครับ
คลับเฮาส์นะครับ มีพี่เขามีรถบริการด้วยนะครับ โอ้ตรงนี้เขามีที่ชาร์จรถ อี วี ด้วยเหรอพี่
ใช่ครับมีสี่ตู้
แล้วผมเคยมาครั้งแรกนะเนี่ยสนามเนี้ย อ๋อ
ด้านนี้เป็นสนามไดครับที่รถจอดอยู่
สนามไดนะพี่นะ
ถ้า shotgun จะจอดรถอยู่ด้านนี้
อ๋อเราก็ลงมาจากข้างบนนะพี่มาขึ้นรถตรงนี้นะ
ลง
นี่จุด shotgun นะครับ
ใช่ครับ
ครับ โอเค นี่เราขึ้นไปลงทะเบียนนะพี่นะ
ใช่ครับทะเบียน
ข้างบนนี่ครับ สนามไดอยู่ตรงนี้นะครับ อืม
ด้านนี้เป็นกรีนของหลุมเก้าครับ
อ๋อหลุมเก้าตรงนี้นะครับ อยู่หน้าคลับเฮาส์เลย นี่ครับ สนามอัลไพน์ตอนนี้ผมอยู่ที่คลับเฮาส์นะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่ห้องอาหารนะครับ โอ้โหหรูมาก ไม่เคยมาเลยครับ ครั้งแรก นี่ดูครับ อื้อหือนี่นะครับ ครับเรากำลังจะเดินไปที่รถกอล์ฟแล้วแล้วนะครับ อ่า เพื่อไป shotgun นะครับ shotgun เที่ยงตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบแล้วนะครับ เราไปดูครับนู่น นี่รถคาร์เราจอดอยู่นู่นครับ ไปดู อ๋อโอเคครับ นี่เจอแล้วนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีครับ ของผมใช่ไหม โอเคฝากของให้ครับ ครับเรา กำลังไปเริ่ม tee off นะครับหลุมแรกของเราปล่อยตัวที่หลุมสี่โกลที่สองนะครับ และการแข่งขันกอล์ฟของมค ครับวันนี้ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณพี่โอ๊คแล้วก็ ลูกพี่ผมนะครับพี่ตูนนะครับที่ให้กวนผมได้มาตีที่สนามบินในวันนี้นะครับที่สนามอัลไพน์ จังหวัดปทุมใช่ไหมปทุมธานีนะครับ สวยมากเลยดูครับดูดู โอ้สุดยอด อันนี้คือพี่โอ๊คนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับโอ๊คดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ให้ผมได้มีโอกาสมาตีสนามดีๆอย่างนี้ นะครับกับลูกพี่ตูน
เคยมาไหม
ไม่เคยเลยครับพี่ครั้งแรกเลยครับ
เหรอ
<laughs> นี่สนามอัลไพน์นะครับโอ้โหสุดยอด นี่หลุมสี่โกนสองนะครับสำหรับเรา
สวยค่ะ
เลี้ยวไหม
เลี้ยวเลี้ยวอยู่ค่ะ
มีปีเดียวจริงเปล่าวะ
โอเคค่ะ ข้ามบังเกอร์แล้วค่ะ
ไม่เอาแล้ว
โอเคครับตอนนี้เราได้ออกไปแล้วนะครับอยู่นะ นะพี่ดาวพี่ดาวนี่บอกอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูรูปครับ อยู่ตรงนู้นครับ มาแล้วสนามสวยของเรานี้เดี๋ยวไปดูช็อตสองครับจะเป็นยังไง มีหลุมแรกนะครับหลุมสี่เราจบด้วยพาครับ เจ๋วเยี่ยม พัดลงหลุมแรกครับกำลังขวัญและกำลังใจ นั่นไง
อย่าปานเยอะลูก
อยู่ไหมเนี่ย สวยครับ นี่หลุมสองเราได้ไปแล้วนะครับ ไป driver เป็นไม้ที่ผมกลัวที่สุดแล้วผมตีไม่ค่อยตรง ตอนซ้อมได้ก็ตรงนะ <laughs> แต่พอมาในแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ อยู่ครับอยู่ปลอดภัย ต้องตีเบาๆโอ้โหถ้าตีแรงเรียบร้อยบินตกน้ำแน่เมื่อกี้ โอเคครับไปกันต่อ
สวย ตรงมาก
ตรงแต่ไม่ไกลหลังลูก รถมีระยะบอกเลยนะครับเหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ เราจะตีขึ้นกรีนตรงนั้นนะครับเอ โอ้เทคโนโลยีไม่ธรรมดาครับของอัลไพน์เราไม่เคยมานะครับเราสามารถ ว่าลูกผมอยู่นี่นะครับ นี่พาห้านะครับโอ้โหสวยมากครับพี่
สวยงาม
นี่พาห้านะครับเราสี่ออนนะครับรุ่นพา ช็อตสามฉึกนะครับเสียดายมาก ได้ก่อน ได้ก่อน
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราผ่านมาสองหลุมนะครับ หลุมแรกเราพาหลุมสองเราบุกกี้นะครับ ต่อไปเราอยู่ที่
กลุ่มพาสาม
พาสามนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ เราหมุนให้ดูครับ นั่นครับ หลุมพาสามนะครับ ระยะประมาณ ร้อยห้าสิบห้า เดี๋ยวลองเหล็กเก้านะครับ มีโฮลอินวันด้วยนะครับ ทองคำหนักห้าสิบสตางค์ ไปดูครับ
สวยค่ะ ออนไหมลูก โอเค ออนสวย
ที่เราตีพาสามด้วยเลขแปดครับ ระยะร้อยหกสิบประมาณเนาะ ร้อยหกสิบเนาะอยู่ที่นู่นครับ เดี๋ยวไปดูครับ โอ้ข้างทรงเลยครับลูกผม นี่ครับพาสามเด็กแปดผมมานี่เลย นี่นะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนมีโอกาสไหม เดี๋ยววัดเลย อันนี้ ร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้านะครับของเก่า ไปดูของผม เรามาลุ้นเบอร์ดี้หลุมพาสามนะครับ หลุมที่สามของเราครับ จะได้หรือเปล่า หลุม one on เมื่อกี้ผมจบที่พานะครับ one on putt เบอร์ดี้เลยนะครับ แล้วก็เก็บได้ พาครับ ต่อไปเป็นหลุมเจ็ดนะครับ เรา หลุมเจ็ดพาห้านะครับ ระยะที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ไปครับ ขึ้นที่ off เราจบมาสามหลุมแล้วนะครับ มีพาโบกี้แล้วก็พานะครับ นะครับ ไฟเวย์สวยมาก ไปครับ
สวย แฟร์เวย์
ได้ออกมาดีครับ แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ ปกติผมจะเฟด อันนี้มากลางแฟร์เลยครับไอ้ ไปดูครับเอ้ยเลยครับอันนี้แต่ไกลไกลถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูลูกกันครับ เข้าห้องนี่นะ
โอเค
โอ้โห
ได้ค่ะ
ไป มันไหน อันนี้เป็นหลุม อันนี้หลุมอะไรครับแค่ที่ ห้า หลุมแปด แปดพาสี่ ครับในหลุมแปดพาสี่นะครับ หลุมเมื่อกี้เรา ตายเนินนะครับโดน
เป็นไงฮะ
โดนเนินไปเรียบร้อยเลยครับพี่ <laughs> ออกหลุมแรกพาสองกี้สามพาเจอสี่ตายเลย <laughs> ออกแปดพาห้า
คุ้มเลยใช้คุ้มเลย
ใช้คุ้มเลยนะครับ ตายเนินครับ โดนเนินเรียบร้อย
เฮ้ยยังเกินสี่โอ
เกินสี่อยู่ครับ เดี๋ยวต้องไปดู ไปดูพี่ที่ นาวินจะได้นะครับ
นาวี
พี่นาวินจะได้นะครับ
มือหนึ่งการไฟฟ้า
โอ บี แล้วจ้า
ไปเราไปหลุม
เก้า
เก้านะครับ พา
สี่ค่ะ
พาสี่นะครับหลุมเก้าพาสี่นะครับ เมื่อกี้เราออกพาสี่เราออกไป แปด ดูครับโคตรสวย เขาทำสวยมาก โอ้ดูครับ
สวย
เฮ้ ไปครับ อยู่ก่อน
โอเคอยู่ค่ะ
จวด จวดในหลุมจวดในหลุม
ดี พุ่ง โอ้โห
โอ้โห
เหวี่ยงเลย คือหลุมเดียวพอนะเรา
โอเค สวย
แล้วเป็นหลุมสิบนะครับระยะ สามร้อยสี่สิบแปดนะครับ หลุมสิบนะครับ นู่นมาดูครับออก driver จะเป็นยังไง เมื่อกี้บินอีกแล้วบินขวา อยู่ในรับ ช็อตสองโดนรับดึงเรียบร้อย <laughs>
สวย
สวยงาม
สวยมากค่ะ
โอเคครับตรง อันนี้เป็นหลุมสิบนะครับที่คิดว่าน่าจะได้ตรงที่สุดแล้ว นะครับไม่มีเปซ้ายเปขวานะครับถือว่าโชคดีมาก
สวย จริง โอเคค่ะ สวยงาม
สุดยอดครับ โอ้โห นี่ครับที่ นะครับแต่เราสอง on ครับเดี๋ยวไปดูครับครับพี่นาวีก็สอง on นะครับเลกูล่า ยิงเบอร์ดี้เหมือนกัน ทางลงไหม
ทางลงนิดหน่อยค่ะ
เนี่ย
ใช่ใช่
ซ้าย
โอเค
อยู่ไหม
อยู่
แบบนี้เราออกเลเวอร์มาเฟดอีกแล้วครับ หลุมนะอยู่หลุมแล้วเนาะ เราอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ไปพี่โอ๊คตีก่อน ก็ได้บอกหลุมอยู่ลง สวยครับ โอ้โห on อีกแล้วครับ สุดยอดแล้วพี่ on ครับ
สวยมาก เยี่ยมเลยค่ะ โอ้ใกล้ธงเลย
หลุมสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเรา
สี่
มาสี่ครับเราสอง on อีกแล้ว ว้าวนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าใกล้ธงขนาดไหน ยิงเบอร์ดี้ สักดี้เถอะวะวันนี้ ไปครับไปดูครับ สักดี้เถอะวะ กี้ครับ นี่ให้ลายไหนครับพี่ นี่ให้ลายไหนครับ
ซ้าย
เสียใจเลยครับเมื่อกี้ สอง on แค่ ไม่ถึงครึ่งคันธง เที่ยวไม่ลง ออกผ้า ตายอย่างนี้ พัดไม่ได้เรื่อง
หลุมสิบสามพาสี่ค่ะ ใจเย็น โอเคค่ะได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวยค่ะ อุ้ย
โอ้โหเราขึ้นเลยพิชชิ่งมานะครับระยะร้อยสามสิบทะลุบ้าไปแล้ว อืม ไม่ได้ครับช็อตสอง
หลุมสิบสี่พาห้าค่ะ สวย อืม
ตรงจะเข้าบ้าน ตรงเนี่ยบ้าน
บ้านฝรั่ง
โอ้โหนี่คือบ้านนะครับอันนี้คือนอกสนามกอล์ฟแล้วใช่ไหม
ใช่ บ้านฝรั่งเป็น member
อ๋อ แล้วเขาสร้างอย่างนี้เลย โอ้โหสุดยอด ว้าว โคตรสวย บ้านครับโอ้โหนี่ตอนนี้ผมได้มา อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมโอเค แล้วอีกสองร้อยกว่าจะถึงกรีน กรีนอยู่นู่นครับข้างหลังนู่น หวังว่าจะตีไปดีและไม่ shank and slice อันนี้พี่โอ๊คตีแล้วครับ
สวยค่ะ โอเค แฟร์เวย์เลย
โอ้แรง
ดูเนียน ยอด มาครับ
นี่เราพักคอยนะครับพอดีพาสามติดก้อน ในหลุมนี้เราพาห้าเราเอาพามานะครับ เดี๋ยวไปดูสกอร์ว่าจะเป็นเท่าไหร่
เป็นไงบ้างครับสนาม
หนึ่ง สนามเป็นไงบ้างพี่ครั้งแรกของผมเลย
ครั้งแรกเลยเหรอ
เกณฑ์ซิ่งเลย
โอ้โห แฟร์เวย์นุ่มกิ๊บ
โอ้โห โอ้โหผมมีโอกาสลุ้นดีก่อนนะครับแต่พี่โอ๊คเอาดีไปกินก่อนแล้ว <laughs> ผมหมดสิทธิ์เลยครับโอ้โห บ้าตาย
สกินแตก
กันต่อครับต่อไปเป็นหลุม
หลุมสิบหกพาสี่ค่ะ
หลุมสิบหกพาสี่ครับ พาสี่นะครับหลุมสิบหกนะครับ เราเหลืออีกหกหลุมก็จะจบแมตช์การแข่งขันนะครับไปดูว่าผมจะจบสกอร์สักเท่าไหร่วันนี้ครับ
โอเค สวยค่ะ แฟร์เวย์
สำหรับหลุมนี้นะครับเราออกด้วยเลขหกมานะครับระยะได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเลยครับเราเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเราจะขึ้นกรีนนะครับไปดูว่าเราจะ on ได้ไหม ผมมาใช้เอเวทนะครับในการขึ้นกรีน จากที่ออฟข้างหลังครับนู่นข้างหลัง ลองดูครับ ตกลายอีกแล้ว เบรกหน่อยครับ
รอ สวยงาม
พ่อ
หลุมสิบเจ็ดพาห้าค่ะ สวยค่ะ แต่โด่งไป
สวยมากครับพี่ นี่หลุม
สิบเจ็ดพาห้า
เจ็ดนะครับเราช็อตสองมานี่นะครับ เราจะขึ้นอยู่บนกรีนนะครับ ตอนนี้มีคนอยู่บนกรีนอยู่ เราจะไปที่เลขหกเหมือนเดิม
ไกลค่ะ แต่ว่ามันจะมีบังเกอร์อยู่ฝั่งนั้น
ตกไหมอ่ะ ตกเลยเหรอ
น่าจะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อาจจะไม่ตกก็ได้
โอเค
ช็อตเมื่อกี้เราขึ้นมาครับ ไม่รู้เราจะรอดหรือเปล่า เหล็กหกของเรา เฮ้ย ใช่ขอบแล้วนะไม่ใช่ น่าจะเต็มบ่อหรือเปล่า มีซ้ายไหมครับพี่ มีไหม <laughs> พี่เขาชี้แล้วของเราแน่นอน
โป้
พี่ครับ
หลุมสิบแปดพาสี่ค่ะ ต้องเร็วๆ โอเคค่ะ หลุมสองพาสี่ค่ะ โอเค
ที่เดียวกันกับพี่นาวี
อยู่ โอเคค่ะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ สวยค่ะ อุ้ย โอเค พัดได้ อืม
ดูดีล็อกอ้าว กดดันใครบ้าง
นี่ก็จบแล้วนะครับ สิบแปดหลุมของผม วันนี้จบไปที่สกอร์ เก้าสิบหก ครับ ไปดูครับ โอเคครับ รอดไปครับ เราไม่เกินร้อย เราจบที่ เก้าสิบหก ครั้งแรกที่อัลไพน์ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ สามนี้ ขอลาไว้แค่นี้ครับ พบกัน อี พี หน้าครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ